บ้านได้มาปลูกกับใส่ที่เจ้าของ
อืม
แล้วก็ได้กินผลผลิตเจ้าของปลูกกับมือพร้อม
แม่น
โอ้ยเนาะครับเนาะก็คือความสุขของเฮาแล้ว
<chuckles> แล้วแต่คนมัก <chuckles>
ครับผม
เออ ใจมักก็เฮ็ดเอา
ครับ
เออแต่ศึกษาแหน่จักหน่อย
ครับ
อืม
เฮาก็คอยศึกษา
ก็ศึกษา
ไปนำเนาะ
มัน ซ้ำซื่อมันล่ะทุเรียนเรียนบ่จบดอก
โอ้ครับผม
<chuckles>
เฮาปลูกทุเรียนนี่เฮาเจอปัญหาพวกหนอนพวกด้งแมลงบ่น่ะ
โอ้หลายหลายแมง
ครับผม
สำคัญกับแมงมะลี่นะ
โอ้
เป็นหนอนนี่นี่
โอ้ถ้าต้นไหนเป็นหนอนเพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้บ่น่ะ
แม่นี่นี่มันสิมันสิกินนี่เห็นบ่นี่
อืม
อืมแมงมะลี่กินนี่
ครับ โอ้เพิ่นสิเจาะคือกันกับกกพร้าวเฮาตัวนี้น่ะ
เออ
เนาะบาดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดน่ะปัญหาของเพิ่นนี่เฮาสิเอาหยังแก้ครับบาดสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผมเพิ่นจะปลูกทุเรียนเด้อครับเด้อตัวนี้ก็จะเป็นทุเรียนภูเขาไฟเด้อครับเด้ออยู่นี่ก็คืออยู่กันทราลักษ์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนี่ครับผมเจ้าของแปลงเพิ่นสวัสดีครับน้าครับ
สวัสดีครับ
ครับผมน้าชื่อหยังนอ
ชื่อเตี้ย
ครับผมน้าเตี้ยเนาะ
ครับ
ครับผมบ้านนี้บ้านหยังครับน้านี่
มหาราชครับ
บ้านมหาราช
ครับ
อำเภอหยังครับบ้าน
อำเภอกันทรลักษ์ตำบลจานใหญ่
ครับผมจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะ
ครับ
ครับผมพื้นที่ของเฮานี่ประมาณจักไร่ครับน้าอยู่นี่
สามไร่ครับ
สามไร่เฮาเอามาเฮ็ดทุเรียนทั้งเบิดเลยบ่ครับบ้านสามไร่เฮานี่
ครับ ครับ
ทุเรียนเฮานี่ประมาณจักปีครับนี่ ทุเรียน
เอ่อตัวนี้ห้าปีครับนี่
ห้าปีแล้วครับ
ตัวผุนสิบ
อู้โอ้จะมีหลายขนาด
แมนแมนแมน
หลายรุ่น ครับผมที่
ตอนแรกเฮ็ดบ่เป็นมันก็ตาย
โอ้
เออก็เลยได้ผมมาสาม
ครับ
บักทุเรียนสามครับห้าปีนี่
โอ้เริ่มแรกนี่บ่ครับเฮากับคิดจั่งใดจั่งอยากมาปลูกทุเรียนครับบาด
กับแม่เพิ่นอยากปลูกก็เลย <coughs> เออ
โอ้ ครับ
<chuckles> ว่าดินมันหน่อยนะ
เริ่มแรกของ ครับผม <laughs> เริ่มแรกของเฮานี่แต่ก่อนนี่ก่อนเฮาจะมาปลูกบักทุเรียนนี่เฮาเฮ็ดหยังก่อนครับอยู่นี่
อันปลูกมัน
โอ้แต่กี้ปลูกมัน
แม่น
ครับ
แล้วมาปลูกไอ้ทุเรียนใส่กับกล้วย
โอ้ครับเฮาปลูก
บ้านเฮาก็สามปีเฮาก็ตัดกล้วยทิ่ม
ครับผม
อืม
โอ้โอ้ที่แรกนี่ก็คือปลูกซับสลับกันกับกล้วย
แม่น
ครับผมเพราะว่ากล้วยเฮาสิได้ขายก่อนบ่ครับหรือว่าจั่งใด
บ่มันน่ะมันเป็นโฮมนำ
โอ้กล้วยนี่จะเป็นพี่เลี้ยง
อ่าเป็นพี่เลี้ยงเป็นโฮมนำได้ขายนำนั่นล่ะ
ครับผม อ๋อครับส่วนเฮาจะ
เออเสื่อมทุเรียนสิใหญ่
บัก อือบานทุเรียนใหญ่มาเฮาก็ตัดกล้วยออก
ตัดเออตัดกล้วยออก
ครับผม
ตัดไอ้ปลูกกล้วยไข่ซับ
ครับผมโอ้แต่กี้เป็นป่ากล้วยไข่
แม่น
ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมขออนุญาตชมสวนหน่อยเด้อครับเด้อ
ครับครับครับ
ไปครับป่ะเอาไปทางพุ่นโอ้ยครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็คือเฮาตัดไปจักเทียละหน้าครับนี่
ตัดสามเทื่อแล้วครับ
ตัดสามเทียแล้ว
อ้วนนี่โลนแล้ว
โอ้สุกบ่ครับหน้านั่น
น่าสิสุก
โอ้นี่ครับผมหน่วยนี่โลนโอ้ถ้าเพิ่นสุกเพิ่นโลนลงมาเลย
แม่น
ครับผม อู้บักทุเรียนนี่คือปีที่ห้าแม่นบ่หน้านี่
แม่นแม่น
ครับ
ตัดไปหลายแล้ว
ครับเป็นพันธุ์หยังก็ครับบาด
หมอนทอง
หมอนทองทั้งเบิดเลยบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
อุ้ยเฮาตัดสามรอบนี่ก็คือ
ก็
รอบแรกนี่เฮาได้ประมาณเท่าไหร่ครับรอบแรก
ตันหนึ่ง
ตันหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยสองตันมั้ง
สองตันเพราะว่าช่วงนี้บานบักทุเรียนเฮาโลละจักบาทครับบาน
เออ ช่วงนี้มัน อยู่ร้อยห้าหกสิบนี่ล่ะ
โอ้ร้อยห้าหกสิบครับพี่น้องครับช่วงนี้บักทุเรียน ทุเรียนหมอนทองเฮาเนาะครับเนาะตรงนี้บานครับเริ่มแรกนี่เฮาซื้อบักทุเรียนมานี่ต้นละจักบาทเขามาปลูกนี่
ต้นละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ เฮาซื้อมาประมาณจักต้นครับอยู่นี่บาท
ประมาณแปดสิบต้นมั้งอยู่นี่
แปดสิบต้น
แม่น
ครับผมบานในระยะห่างของเฮานี่ดิครับเฮาปลูกประมาณใดครับบาท
ถ้าให้ดีก็ อันนี้ดินมันหน่อยก็เลยปลูกหกคูณหกถ้าให้มัน้
โอ
ดีก็ให้ปลูกแปดคูณแปดอ่ะ
ครับผม
ปลูกแปดคูณแปดมันจังสี่งามจังบ่จอดกันง่าย้
โอ ครับครับ บานนี้เฮากับปลูกประมาณแปดคูณแปด
แม่น
ต้นเพิ่นสิใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
แม่น
ครับผมตรงนี้บานดินของเฮานี่เป็นดินแดงๆจังซี่เลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
อู้เฮาบ่ได้เอาดินเอาหยังมาเติมเอา
บ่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 
ครับ
คูนก็บ่ได้คูนขุดลงไปปลูกเอาซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ขุดเอาซื่อๆนี่ครับ
<laughs> ขุด
อู้ครับผม
ขุด ขุดปลูกซื่อๆนี่ล่ะ
ครับ ก่อนเฮาจะได้ต้นใหญ่ปานนี้เฮาปลูกตายประมาณจักต้นครับบาน
มันก็มีต้นตายอยู่นั่นน่ะต้นหนึ่งก็ตาย้
โอ
แล้วแต่อันนี้
ครับ
มันเป็นเฮาเบิ่งหนอนบ่ทันมันก็ตาย
อ๋อครับผมคือตรงนี้ก็คือเฮาปลูกมานี่สิตายยากกว่า
อืมก็แต่กี้บ่ฮู้เนาะ
โอ้ ครับผม
เรียนรู้ไปเรื่อยๆทุเรียน
โอ้ครับกลายเป็นคู่มือนี่ก็ได้เป็นคู่เจ้าของแล้ว
แม่น <laughs> เริ่มพอเริ่มพอฮู้แล้ว
ฮู้เบิดแล้ว อ๋อครับผมแต่ก่อนนี่เฮาก็โอ้เป็นป่ากล้วยจังซี่นำ
เออปลูกกล้วยสับทุเรียนจังซี่ล่ะ
ครับผม อ๋อนี่ก็เป็นป่ากล้วยป่ากล้วยนี่ของน้าอยู่บ่บาด
บ่บ่บ่
โอ้ เฮาก็ปลูกกล้วยแล้วเฮาก็สลับกันกับบักทุเรียน
แม่น
โอ้ยต้นนี่คือคักแท้เอ้าก็ปลูกคู่ครับบาดน้า
โอ้ย เบี้ยมันเหลือ
โอ้เพิ่นเหลือเฮาก็ปลูกใส่เลย
เออก็เลยมาปลูก จริงๆแล้วมันบ่ดีดอกปลูกคู่นี่
บ่ครับ
แม่นแม่น
อืมบุ้ยต้นนี่สิบ่ถึง หลายหน่วยอยู่เด้นี่น้าเนาะ
แต่กี้ห้าสิบ
บ่ครับต้นนี้บ่ครับนี่
แม่นตัดขายแล้ว
ตัดขายแล้วก็ขายไปเรื่อยๆ
แม่น
เฮาสิฮู้ได้จั่งใดครับว่าหน่วยแก่มันเฮาจั่งจะเอาไปขายได้บัด
อ่าแต่สมัยตั้ง สองปีปีสองปีมันสิเป็นร่องแต่ปีนี้บ่แม่นปีนี้มันเบิ่งยากปีนี้มันต้องเบิ่งเปลือก
ครับ อ๋อ โอ้ปีนี้เฮาเบิ่งเปลือกเอา
เบิ่งเปลือกเอา
ปีนี้บาดในการบักปลูกทุเรียนเฮานี่รักษาบักทุเรียนเฮายากบ่ครับน้า
ก็ยากอยู่
โอ้ เพราะว่าปีนี้ร้อนเนาะ
เออปีนี้มันฮ้อนหน่วยน้อย
ครับผม โอ้หน่วยน้อย
ปีกายนี่มีแต่หน่วยห้าหกโลปีนี้บ่เกินสามโลครึ่งสี่โล้
ครับผม โอ เพราะว่าก็คือการอากาศร้อนช่วงว่างหั้น
อากาศฮ้อน
ร้อนโดนแรงเนาะ
โอ้ยฮ้อนโดนฝนบ่ตกจักเทื่อ
ครับ ครับผมบาดนี้ร้อนร้อนร้อนของเรานี่เราใช้ระบบน้ำรดแนวใดครับบาด
หัวสปริงเกอร์นั่น
โอ้สปริงเกอร์เอาเลย
แม่น
ครับผมโอ้ตรงนี้ก็คือเราปลูกบักทุเรียนนี่เราต้องวางแผนไว้ก่อนบ่น่ะ
ว่าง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 หัวสปริงเกอร์นี่ล่ะ
อ๋อเริ่มแรกนี่ก็คือเราปลูกทุเรียนนี่เราก็ต้อง
เออ
วางสปริงเกอร์ไว้ก่อนเลย
แม่น
ครับ
สปริงเกอร์ห่างกันอ่าเมตรเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบ
ครับก่อนเราสิปลูกทุเรียนนี่ก็คือเราได้ไปเบิ่งทางอื่นทางไกลมาก่อนบ่หรือว่าเราตัดสินใจปลูกเลย
บ่ได้เบิ่งตัดสินใจปลูกเลย
ครับ
บา
ตัดสินใจปลูก
แม่น
โอ้
แต่กี้มันบ่ได้ว่างแบบนี้
อืม
แต่กี้มันว่างหดกล้วยเอาสปริงเกอร์ตีวงนะแต่ตัวนี้บานนี้บักทุเรียนใหญ่ตัดกล้วยออกก็เลยได้มาวางแป๊บใหม่
ครับผม อ๋อก็จั่งเรามาย้ายแป๊บใหม่บาดครับ
แม่น
ทุเรียนเรานี่เราต้องใช้น้ำหลายบ่ครับบาดรดเพิ่นนี่
บ่บ่บ่
อืมเพราะว่าแถวเรานี่ก็คือบ่ได้ใช้น้ำหลายรดทุเรียน
แม่น ช่วงช่วงมันเป็นดอกหดแค่สิบห้านาที
โอ้ครับผมเริ่มแรกนี่เป็นดอกนี่ก็รดสิบห้านาทีแค่นั้น
แม่น
ครับผมบาดนี้เราจะมื้อหนึ่งนี่เรารดจักเที่ยครับบาด
มือเป็นมือ
โอ้มื้อเว้นมื้อ
แม่น
เราก็เบิ่งนำคือกัน
แม่น
ว่าถ้าฝนตกเราก็บ่ได้รดจั่งซี้
เออฝนตกบ่ได้หด
ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือดีแน่
เออเออเออบ่ได้หดช่วงนี้
บ่ได้รด <laughs> ครับผมบาดนี้กับน้ำหลายๆจั่งซี้มีผลกระทบกับของเราบ่ครับบาดน่ะฝนตกจั่งซี้ครับ
บ่บ่มีถ้าเลยหกสิบมื้อ้ไปแล้วบ่เป็นหยัง
โอ แม่นบ่ครับโอ้ของเรานี่ก็คือน้ำขังบ่ครับหน้านี่
บ่บ่บ่
โอ้เป็นเป็นนี่ก็คือเป็นที่ไร่
เป็นที่ให้
อู้โอ้ลงมาทางพี้ระยะอายุเพิ่นนี่ประมาณ
สิบปี
สิบปีตัวนี้ห้าปี
ตัวน้อยห้า
ครับผมอู้งามเนาะหน้าเนาะนี่ครับเบิ่งอุ้ยครับพี่น้องเบิ่งโซนทางนี้เด้อนี่ก็คือสิบปีเพิ่นปลูกมานี่เฮาปลูกเริ่มมานี่ตั้งแต่ออกจากป่ามันแล้วก็เถิบมาเป็นป่าบักทุเรียนเลย
แม่น
อู้เบิ่งครับเบิ่ง
นี่ตัวนั้นห้าปีน่ะ
บ่ครับโอ้นี่ห้าปี
แม่น
ของเฮานี่คือมีตั้งแต่หมอนทองทั้งเบิดเลยบ่ครับนี่
แม่น
โอ้บ่มีพันธุ์อย่างอื่นเลย
บ่
ครับ
พันธุ์อื่นขายบ่ได้
โอ้
ก้านยาวก้านเหี่ยวก็เขาบ่นิยม
บ่ครับ แถวเฮาบ่นิยมเลย
บ่บ่มันบ่แซ่บคือหมอนทอง
ครับผม
กะจิกกระจอกบ่ต้องเว้าถึง
อืมครับ
มูซันคิงก็จะเว้าถึง
<laughs> การเฮามาเฮามาอั่นปลูกทุเรียนกับเฮาเฮ็ดไร่นี่น่าว่าอันใดตอบโจทย์ได้ดีกว่ากันครับบาด
เฮ็ดทุเรียนล่ะ
โอ้เฮ็ดทุเรียน
โอ้ยให้สามไร่เฮ็ดทุเรียนมันได้ ห่วยเครื่องล้านพุ่นได้ปลูกมันมันได้อยู่ได้
ครับผม
สามสี่หมื่นเท่านั้น <laughs> แม่น
โอ้ต่อปี โอ้ที่ที่แรกเฮาก็จังซั่นคือกัน
แม่น
ครับผมตัวข้างๆนี่ที่นาบ่บะ
บ่
โอ
ก็ยังว่ามีแค่นี้
้ โอ้ครับครับยาวไปจังซั่นเนาะ
แม่น
ครับโอ้ที่แรกเฮาก็ปลูกนี่ละมัน
อืม
บานต่อไปก็กล้วย คือข้างๆนั่น
บ่กล้วยกับทุเรียนใส่กันเลย
โอ้สมกันเลย
เออ
ครับผม
กล้วยกับทุเรียนใส่กัน
ครับบานนี้เฮาก็เลยกลาย
เอาตัดตัดกล้วยทิ่ม
ตัดกล้วยถิ่มทุเรียนเฮาใหญ่แล้ว
แม่น
ครับผมปี
ทุเรียนทุเรียนสามปีเฮาก็ตัดกล้วยทิ่มเลย
อ๋อครับผมบานนี้ครับบานเฮาลงทุนกับสวนเฮานี่เบิดหลายบ่น่ะเฮาถึงซื้อพันธุ์มาแล้วก็มาลงระบบน้ำนี่ครับผม รอบแรกของเฮานี่
ก็บ่แน่ใจซื้อบักทุเรียนรอบแรกมัน เจ็ดพัน
โอ้ครับผม
บาดนี้ก็มาลงระบบน้ำอีกหมื่นกว่าบาท
ครับผม
บาดรอบสองก็อีกสองสามหมื่นนี่ล่ะ
ครับประมาณ
นั่นล่ะ
ตกไปอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่น
เออกับปุ๋ยก็ยังเฮานั่นเด้อีก
ครับเนาะ
เออมันก็ใส่ซุปี
โอ้ใส่ทุกปีก็คือ
<laughs> ใส่ซุเดือนนั่นล่ะ
ลงทุนใหม่ๆก็เอาซะหลักแสน
เออประมาณ
เนาะครับหน้าเนาะโอ้ที่แรกเฮาลงทุนนี่หลักแสนแต่ว่าเฮาก็เอากล้วยเสริมมานำ
แม่น
ก็คือเฮาสิได้ขายกล้วยไปก่อน
แม่น
ช่วงเฮาปลูกทุเรียน
แม่น
บ่แม่นว่าเฮาปลูกทุเรียนล้นๆเลย
บ่
ครับ
เอาเอากล้วยสับไปนำเฮาก็ได้ขาย้กล้วยนำ
โอ ครับเฮาก็สิช่วงนั้นก็สิกล้วยเลี้ยงเฮาไว้ซะก่อน
เออกล้วยเลี้ยงก่อน <laughs>
ครับกะว่าบักทุเรียนเฮาได้ประมาณห้าปีแล้ว
สามปี
สามปีบ่ครับน่ะ
สามปีกว่าๆก็ตัดกล้วยทิ่ม
โอ้ สามปีกว่าๆนี่เป็นหน่วยเลยอยู่บ่ทุเรียนเฮานี่
บ่บ่มันเริ่มใหญ่มันก็เริ่มเฮาก็เริ่มเอากล้วยออก
อ๋อทุเรียนเฮานี่บานเฮาได้ผลผลิตเพิ่นจักปีครับบาด
ให้ดีๆอีหลีก็ห้าปี
โอ้เฮาก็ห้าปีเฮาก็เริ่มได้เลย
เริ่มเอาหน่วย
คือคือรุ่นเฮาย่างมาว่าหั่นนี่
นั่นๆๆรุ่นนั้นห้าปีนั่น
อ๋อรุ่นนี้ห้าปีคือเฮากำลังเอาหน่วยปีแรกบ่ครับนี่
ปีแรก
อู้ปีแรกของเฮานี่ก็ถือว่าขนาดหน้าร้อน
อืม
ก็ยังได้หลายอยู่
แม่น
ต้นหนึ่งนี่ห้าปีของเฮานี่น่าได้ประมาณจักหน่วยครับเฮาลองไล่เบิ่งบ่
แล้วแต่สิเอาไว้แต่ต้นนั้นเอาประมาณเกือบห้าสิบ
อู้เฮาจงไว้เลยห้าสิบ ห้าสิบหน่วย
เออจริงๆเขาบ่ให้ไว้ปานนั้นดอก
บ่ครับ
<laughs>
เฮาเสียดาย <laughs>
กะว่ามันหกเมตรเฮาก็ตัดยอดทิ่ม
อ๋อหกเมตรต้นเพิ่นนี่บ่ครับสูงหกเมตร
อืม
โอ้เฮาต้องตัดยอดทิ่มเลย
อืม
ถ้าเฮาบ่ตัดนี่เด้ครับบาด
มันก็สิสูงคือม่วน
โอ้ม่วนนี่ก็คือเฮาบ่ทันได้
เออตอนแรกบ่ฮู้
โอ้เฮาบ่ฮู้
ว่าต้องตัดเออ
ครับ คือเพิ่นสูงหกเมตรเฮาก็ต้องตัดยอด
แม่นสิฉีดยายาก
อ๋อโอ้ตรงนี้ก็คือบาน
ถ้าคนลงทุนหลายก็มีโดรนฉีดก็ใครอยู่
โอ้ตัวนี้ก็คือเฮาฉีดเอง
ฉีดเอง
ครับผมนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะน่ะเนาะไปครับผมเฮาอู้เว้ยครับผมสวนทุเรียนเพิ่น
ตัวนี้คือฉีดยาเอง
โอ้เฮ็ดเองทั้งเบิดเลย
แม่น
โอ้ยต้นนี้ก็ยังหลายแห่งต้นละนานี่
เออตัดสามรอบแล้ว
บ่ครับบานนี้การเฮาอั่น เอาน้ำให้นี่เด้ครับบ้านเฮาให้จังไดเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าเป็นได
ไอ้ซัมเมอร์
โอ้ซัมเมอร์ไฟฟ้าเฮานี่บ่ครับ
ครับ
บ้านต่อเดือนนี่เฮาเฮาเปลืองบ่ครับน้าน้ำเฮานี่หดทุเรียนเฮา
ประมาณพันนี่ละ
โอ้พันหนึ่งนี่ก็ถือว่าบ่เปลือง
ก็ประมาณพันหนึ่งนั่นล่ะ
ครับผมเพราะว่ามันก็สิแล้วแต่หน้ามันคือกันเนาะ
ก็ไฟใส่ในเฮือนนำเด้
โอ
เรื่อ้งเรื่องมัน
โอ้เฮือนเฮานี่เฮาก็ใช้ระบบมัน
เออก็
ไฟทั้งเบิดเลย
แม่น
โอ้ยอุ้ยครับพี่น้องครับเบิ่งโซนเท่านี้ขนาดเป็นรอบที่สามบ่น่านี่
แม่นต้นนี่เกือบร้อย
โอ้ยต้นนี้เกือบร้อยเด้อครับเด้อนี่บานนี้โซนทางนี้บานหน้าเอาไปส่งทางไหนครับบาน
เขาก็มาซื้อเอานี่ล่ะ
โอ้มารับเสือเอาเองเลย
แม่น
ครับผมหรือว่าพี่น้องสนใจจังซี่ทางอื่น
เออนั่นล่ะพวกมาก็ตัดขายให้จังซั่นล่ะ
อ๋อ ครับคือจังเฮามาเล่นจังซี่มาเล่นน้ำนาจังซี่ก็
เออมาเที่ยวสวนจังซี่ก็ตัดเออก็ได้คือกัน
ได้คือกัน ครับผมบ่แม่นว่าเฮา
บ่เออ
บ่ให้
บ่
มาเล่นแล้วบ่บ่แม่นว่าถ้าให้แต่เขาเจ้าอย่างเดียว
บ่
โอ้คือผู้ใดอยากเข้ามาเล่นนี่ก็คือเข้ามาได้เลย
แม่น
ตรงนี้ของเฮานี่มันเส้นทางไปทางไหนครับน้านี่
เส้นใดล่ะบอกบ่ถูกมันไปบ้านตะกาด
เส้น โอ้บ้านตะกาดเฮาก็เข้ามาจากถนนใหญ่เลยเนาะ
แม่น
ก็ยิ่งเข้ามาเรื่อยๆ
บ่นี่เขามาไอ้ไอ้อิหยังก็ล่ะอันบ้านอ่า
มันสิเส้นทางเดียวกันกับสวนกระบองเพชร
อืม เออเออมาเส้นกระบองเพชรก็ได้
เนาะครับเนาะ
เออ
คือปักหมุดมาสวนกระบองเพชรนี่สิเห็นของนาเลย
แม่น
อยู่ข้างทางนี่เด้อครับเด้อจะแนมมานี่จะเห็นบ้านอยู่ก่อนเนาะ
แม่น
ครับผมก่อนก่อนสิขี่เข้าไปเลยก็จะเลี้ยวเข้าไปข้างในเนาะ
แม่นแม่น
สวนกระบองเพชรเพิ่นเด้อครับเด้อนี่บ่าวน้องก็มาเบิ่งสวนกระบองเพชรแล้วก็มาเห็นสวนทุเรียนของนาอู้งามแฮงหลายก็เลย
นี่ล่ะเครื่องฉีดยา
แวะเข้ามา โอ้ตรงนี้ก็คือหาพี่น้องสนใจสิผ่านไปผ่านมานี่ก็แวะมาเล่นสวนนาได้อยู่บ่นี่
ได้
ครับผมหรือว่ามาศึกษาเบิ่งก่อนค่อยตัดสินใจก็ได้เนาะ
แม่น
หรือว่าอยากได้บักทุเรียนติดมือเมื่อก็ได้
ได้
<laughs> นี่ครับผมผู้ใดอยากได้บักทุเรียนภูเขาไฟเด้อครับเด้อมาได้เลยอยู่สวนนานี่ก็คือบ่จำเป็นว่าสิให้ตั้งแต่เพิ่นสิมาซื้อเอาอย่างเดียว
บ่
คือเฮาอยากกินก็เข้ามาเอาตามสวนได้เลย
อ่า
ขึ้นปิดเอาเองได้เลย
ปิดให้อยู่มันสิบ่แก่
โอ้ <laughs> บ่ครับ <laughs>
ถ้า ถ้ามันบ่แก่ขายมันเสียชื่อเสียง
บ่ครับโอ้
แม่น
ตรงนี้คือเป็นฟาร์มซื้อหยังของนานี่ครับนี่
เอ้ยแม่ยายนาค
โอ้ฟาร์มแม่ใหญ่นาด
อืมสวนแม่ยายนาค
บ้านนี้ โอ้สวนแม่ใหญ่นาคถามว่าสวนแม่ใหญ่นาคอยู่ไส
แม่นเบิด
หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งบ้านเพิ่นมาบ่ได้จังซี่เพิ่นอยาก เขามาหาน้าเขามาบ่ถืกมีเบอร์โทรบ่ครับบาด
มีอยู่
เบอร์หยังนอ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์สองเจ็ด
ครับผม
เจ็ดสามสองสาม
ครับผมก็คือโทรเข้ามาก็หาน้าเลยเนาะ
ครับ
ครับผมเพราะว่าถ้ามาบ่ถืกจังซี่โทรมาก่อนก็ได้
<laughs> เออ
เพิ่นก็อยู่สวนตลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่าวน้องเพิ่นก็มาเพิ่นก็นอนเล่นอยู่อู่ครับผม
นี่
มานอนอยู่เฝ้าสวนทุเรียนเลย
หน่วยนี้มันยังดกอยู่นี่
โอ้ นี่ครับผม บานครับน้าครับบานผมขออนุญาตถามเนี่ยเฮาตัดสามเทียเฮาได้เงินประมาณเท่าไหร่แหละครับบาน
หมายบ่บ่แม่นสิเกือบสี่แสนหรอบ่
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ สามเทียแค่นั้นได้ไปแล้วสี่แสน
ประมาณนั้นน่ะ
จักตันแหละครับบาน
โอ้ย มันบอกว่าถูกเด้ล่ะ <laughs> เออเออแล้วเอาบ่ได้จดไว้
โอ้แล้วตั้งแต่เพิ่นเขามาเอาไว้ที่ครับ ครับ ก็คือผู้ใดอยากได้จังซี่เขามาเอาได้เลย
แม่น
แม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่น
โอ้ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้หรือว่าอยากได้บักทุเรียนไปขายต่อเนาะหน้าเนาะ
แม่นแม่น
เขามาหาน้าได้เลยครับเด้อตรงนี้ก็คือหรือว่าอีกช่องทางนึงโทรมาได้
แม่น
โทรมาหาน้าได้เด้อหรือว่าอยากมากินสดๆดับสวนเลย
แม่น
ก็ได้เนาะน้าเนาะ
ต้องต้องต้องบอกก่อน
ครับ
สองสามมื้อเพราะว่าต้องบ่ม
โอ้เฮาจะบ่มให้ก่อน
เออถ้าอยากกินสองสามมื้อนั่น
ครับ
เออต้องบ่มก่อน
ครับผมบ่มหรือว่าอยากได้ตัดไปบ่มเฮียนได้อยู่บ่
ได้
<laughs> ได้คือกัน
มันก็สามสองสามมื้อมันยังสุก
อ๋อครับผม
อืม
อู้ยังยาวเด้อครับพี่น้องป่ะหน้าเฮาย่างไปเบิ่งอีกครับผม อู้จักไร่ก็ครับหน้าคือยาวคักแท้นี่
สาม
โอ้ยที่สามไร่โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นยาวไปจังซี่เนาะหน้าเนาะ
แม่น
ครับผม พื้นตัวนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลเลยบ่น่ะ
นั่นตรงไปจังซี่แหละ
โอ้เป็นสามไร่ยิ่งยาวไปพุ่นเลย
แม่น
อุ้ยครับพื้นที่สามไร่นี่ย่างจนเมื่อยเด้อครับเด้อ
<laughs>
เบิ่งโซนทางนี้ โอ้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็คือ ขนาดเพิ่นเอาไปแค่ตัดสามรอบบ่น่ะ
ตัดสามสามสามรอบแล้ว
โอ้ตัดสามรอบแล้วได้เงินไปสี่แสนแล้วครับพี่น้องครับยังเหลืออีกหลาย น้าครับปีนี้กับปีกายนี่ น้าว่าปีไหนครับ
ปีกายมันหน่วยใหญ่แต่มันบ่ดก
สิได้ดีกว่ากัน โอ้โอ้ปีกายนี่หน่วยใหญ่แต่ว่าบ่ดก
แม่นปีนี้หน่วยน้อยแต่ดก
ปีนี้บัดหน่วยน้อย หน่วยน้อยพะดก
แม่น
เฮากะระยะเอานี่เฮา เฮาเอาถิ่มเฮาตัดออกนี่ เฮากะเอาเลยบ่น้าว่าเฮาสิเอาต้นหนึ่งจักหน่วยจักหน่วยจังซี่ครับ
เฮาก็เบิ่งหน่วยแก่ติ
โอ้ครับ
หน่วยแก่จังตัด
อืม
ถ้าบ่แก่ก็บ่ตัด
ครับผม เฮาต้องเบิ่งไปนำ
แม่นถ้าบ่แก่ตัดไปก็เสีย
บ่ครับน้า
เสียอันนี้เสียชื่อเสียง
ครับบ่น้าครับไอ้ตอนพวกไอ้เพิ่นติดดอกติดหน่วยนั่นน่ะ เฮาต้องเอาหน่วยเพิ่นออกนำอยู่บ่บาด
เอาออกเอาดอกออก
โอ้เอาดอกออก
แม่น
ครับผม
ถ้ามันดกแห้งเฮาก็เอาดอกออก
อืม
เอาดอกช่วงปลายออก
ครับ
เอาไว้แต่ ช่วงกิ่งใหญ่มัน
โอ้ช่วงปลายๆนี่ก็คือเฮาออกเลย
เอาออกเลย
ครับผม บาดนี้เฮาต้องมา สมพันธุ์กันอีกบ่น้านี่
กระสม
โอ้สมเกสรอีกอยู่บ่ครับ
ดอกบานเฮาก็ปัด
โอ้เฮามาเฮ็ดตอนใดครับบานนี่ดอกบานเพิ่น
ตอนดอกมันบาน
ตอน
ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ
อ๋อเฮาก็
เออเอาใส่ไม้กวาดปัด
ครับผมเฮาก็มาเฮ็ดตอนกลางคืนเอา
อืม เออให้ก็คือแม่น
ช่วงนั้น กะว่าเพิ่นติดแล้วเฮาก็เซาบาดนี้
แม่น
โอ
เป็น้หางแง่แล้วเฮาก็เคาะออก
ครับผม ครับ เอาครับน้าครับบาน จากเฮาเป็นดอกจนฮอดคุมื้อนี่ประมาณจักเดือนครับเฮาจะได้ขายกัน
ห่วยหกเดือนอยู่ดอก
หกเดือนเฮาก็จังจะมาได้ขายหน่วยเพิ่น
หางแง่หางแง่สี่เดือน
โอ้ออกหางแง่นี่สี่เดือน
แม่น
แล้วก็ปล่อยไว้อีก ออกหน่วย
บ่นั่นล่ะจากเป็นหางแง่มาจน หน่วยใหญ่เนี่ยสี่เดือน
โอ้สี่เดือน
เออตอนเป็นดอกมันรวมแล้วก็สิประมาณหกเดือนเนี่ยแล้วเป็นดอก
โอ้หกเดือน
แม่น
หกเดือน
เป็นดอกแล้วมันดอกน้อยๆมันก็อันนี้เป็นตีนอันหนูตีนหยังนั่นเฮาก็จังฉีดยาอีกเทื่อนึง
ครับ ครับผมโอ้แต่ว่าตรงนี้ก็คือเฮาขาดบ่ได้เฮาต้องฉีดยาอยู่ตลอดเลย
แม่น
ทุเรียนเฮานี่ ครับผม
แม่นฉีดยาบำรุงมันน่ะ
อืม นะครับบาดนี้หลังจากหน่วยบักทุเรียนเฮาเบิดนี่เฮาต้องบำรุงยาลงอีกบ่ครับบาด
แม่น
อืม
ก็คือแต่งนี่แหนงติงไอ้แต่งแหนงออกนี่
อ๋อ ครับครับ
นี่
โอ้ช่วงนั้นบาดในช่วงหน่วยเบิดเฮาก็ต้องมาแต่งกิ่งจังซี่ออก
เออนี่ แหนงสิออกนี่
โอ้ก็คือเฮาต้องอยู่กับสวนอยู่ตลอดเลย
แม่น
แม่นบ่น้า
แม่น
ครับผม
ต้องเอาแหนงจังสิออกนี่แหนงน้อยนี่
ครับ อืมเอาครับน้าครับบานสามไร่นี่ สวนทุเรียนหลายๆนี่น้าเฮ็ดผู้เดียวบ่ครับบาด
<coughs> แม่น
โอ้คือเก่งแท้ครับพี่น้องครับ
<laughs>
ตรงนี้ก็คือเฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ได้จ้างคนเลย
บ่ฉีดยาฉีดหยังผู้เดียว
ครับโอ้ย
<laughs>
เก่งแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ไปกลับ
ครับผม
<laughs>
นี่ครับผมโซนทางนี้เนาะน้าเนาะโอ้ของน้าสุดฮอดหันบ่ครับบาด
แม่นมันนั่นล่ะมีแต่สวนทุเรียนนั่นล่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้อง ก็คือเฮาต้องฉีดพ่นอยู่ตลอดเลยบ่ครับหน้ายา
ก็บ่ได้ตลอดได้ล่ะ เอ่อ
อืม
บางช่วงก็อาทิตย์
ครับผม
สิบมื้อจังซี่นะ บางช่วงก็
อ๋อ
ครึ่งครึ่งเดือนบ่ได้ฉีดหลายคู่หมู่
ครับผม
อันนี้บ่ได้ฉีดเลยนี่
เอา ครับ
ช่วงมันเป็นอันนี้นี่มันสิสุกนี่
ครับโอ้ช่วงช่วงที่เฮามันสิสุกนี่เฮาบ่ได้ฉีดยาเลยบาด
บ่
ครับเพราะว่าเฮาจะเอาหน่วยผลผลิตเพิ่นจะไว้ขายแล้ว
แม่นบ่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 ค่อยฉีดหลายคือหมู่
โอ้ ครับผม
แต่สวนอื่นเขาฉีดอยู่
อืมน้าครับบาดนี้เฮาปลูกทุเรียนนี่เฮาเจอปัญหาพวกหนอนพวกด้งแมลงบ่น่ะ โอ้
โอ้หลายหลายแมง
ครับผม
สำคัญกับแมงมะลี่นะ
โอ้แมงบ่ลี่ที่เจาะกกพร้าวกกหยังเฮานี่บ่
แม่นนี่เด้นี่มันเจาะกินอยู่นี่
โอ้เฮาต้องย่างเบิ่งอยู่ตลอดอยู่บ่น้าบาด
เออถ้าน้ำมันเยิ้มแสดงว่ามันอันนี้เนี่ย
โอ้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 
มันเป็นหนอนนี่นี่
โอ้ถ้าต้นไหนเป็นหนอนเพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้บ่น้า
แม่นี่นี่มันสิมันสิกินนี่เห็นบ่นี่
อืม
อืมแมงมะลีกินนี่
ครับ โอ้มันสิเจาะคือกันกับกกพร้าวเฮาตัวนี้น่ะ
เออ
เนาะ
ตายคือกัน
โอ
นั่นเห็นบ่ต้นนั่นตายเบิ่งบ่ทัน
้ ครับ บาดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดน่ะปัญหาของเพิ่นนี่เฮาสิเอาหยังแก้ครับบาดโอ้
ใส่แต่อันนี้ติยาอันนั้นห้อยห้อยห้อยก้นมันไอ้ห้อยต้นมันนั่น
โอ้เฮาจะ
ตอนอันนี้ตัดแล้วนั่น
โอบไปเลยบ่ครับหรือจั่งใด
บ่บ่ไอ้เอ่อช่วงเบิดหน่วยแล้วเราจังใส่
โอ้ใส่โคนต้นเพิ่นนี่
แม่น
โอ้เฮาบ่เฮา
ย่านมันอันดูดซึมขึ้นไปย่านหน่วยมันอันนี้ย่านย่านคนกินมันมีปัญหา
อืม โอ้ยครับพี่น้องครับเบิ่งพุ่นงางาหนึ่งนี่ยังหลายแฮงเด้อครับเด้อยังสิบ่ได้อีกหลายแสนอยู่ต่อหน้านี่
<laughs> นี่เห็นบ่มันเป็นหนอนมันกินเห็นบ่
เนาะ อ๋ออู้ครับ
หนอนกิน
ครับ ตรงนี้ก็คือเฮาต้องเอา
เอาหนอนออก
เอาหนอนออกแล้วก็เอายามาโรยข้างล่างนำ
เออเอายามาป้าย
เอายามาป้ายเอา
แม่น
ครับผมโอ้ครับทุเรียนเฮาก็เจอปัญหาตั้งแต่ด้วง
ด้วงอ่าเพลี้ยไฟไฟไล่แดงแล้วก็
อ๋อ
อ่าเพลี้ยจักจั่น
ครับอู้หลายอย่างอยู่ตัวนี้ครับ
แม่นแม่น
ครับผม
แล้วก็เพลี้ยไอ้ไก่แจ้
โอ้ครับผมเฮาก็เจอเฮาก็เจอมาเบิดคุเพียแล้ว
แม่น
ครับ
มันเป็นเข้ายามใดเราจั่งฉีด
อืม
ถ้ามันบ่เข้าก็บ่ต้องฉีด
ครับผม ครับผมอุ้ยต้นนี้เนาะน่าเนาะเบิ่งครับ
โอ้มันเอาไปหลายแล้วนี่
โอ้ยเอาไปหลายแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวเฮาจังจะปีหน้าเดี๋ยวจังจะมาเบิ่งช่วงหน้าได้ใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปีนี้เพิ่นว่าหน่วยดกอยู่แต่ว่าหากลูกน้อยนะน่าเนาะ
แม่น
ลูกหนึงเฮาสิได้ประมาณจักโลครับหน้านี่
เอ่อม่วนนี่เหลือแต่โลกว่าๆและสองโลนี่ละ
โอ้ประมาณโลกว่าๆสองโล
ม่วนสามโลเขาเอาไปเบิดแล้ว
ครับผมนี่ครับหาผู้ใดสนใจหรือว่าอยากได้ก็แวะเข้ามาเอาได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรบ่าวน้องก็เอาใส่ไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยครับผมพามาย่างเลาะส้มสวนอุ้ยได้บรรยากาศดีแฮงเด้อครับเด้อโซนข้างในเฮานี่ก็ปลูกมะละกอไว้นำไว้จะตำส้มไปพร้อม
บ่ฮะมันเกิดเอง
<laughs> เกิดเองบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ย
นี่ผักสไลด์ก็เกิดเองอะไรนี่
ครับครับ
ผักหนอ
อู้นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องพาพี่น้องมาเล่นน้ำหนาเพิ่นแล้วนะครับเนาะเบิ่งครับสวนเพิ่นสามไร่เด้อครับเด้อปลูกอยู่ประมาณแปดสิบต้นบ่น่า
แม่น
ครับแปดสิบต้นระยะห่างนี่ก็
หกคูณหก
หกคูณหกเด้อครับเด้อหาผู้ใดสนใจนี่ก็เป็นพัน
ก็อยากให้ถ้ามีที่หลายก็ปลูกแปดคูณแปดมันจังอันนี้
อืมมณฑลเลย
แม่น
ครับผม
มันจังอันมันจังไอ้ต้นงาม
ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเฮาห้าปีขึ้นไปนี่ก็ได้เงินแล้ว
แม่น
ครับผมน่าครับลองไล่เบิ่งบ่บาทนี้เฮาได้ประมาณโอ้ตั้งแต่เฮาเฮ็ดมานี่ประมาณจักแสนละหน้าบาท
บ่ บ่ฮู้คือกัน
ครับผม
แนวได้ก็ใช้ไปเรื่อย
โอ้ครับก็คือเฮาได้มาก็ใส่ไปนำหมุนเวียนให้เฮาอยู่นี่เนาะ
เออบ่ฮู้เลยได้จักบาท
โอ้ครับผมตรงนี้แต่ว่าแน่ๆก็คือเฮาตัดไปแล้วนี่ได้อยู่ประมาณสี่แสนแล้ว
แม่น
ครับผมโอ้ตรงนี้ครับพี่น้องครับปลูกทุเรียนแค่สามไร่นี่คือสามารถจับเงิน สามสี่แสนได้สบายเลยเนาะหน้าเนาะ
แม่น
ครับผมเอาหน้าครับบานเฮาปลูกมาได้ประมาณนี้เฮาภูมิใจบ่ครับเฮาปลูกทุเรียนได้
มันก็ภูมิใจอยู่แล้วเนาะ
ครับผม <laughs> เพราะว่าเฮาไปเห็นแต่ทางอื่นเนาะ
<laughs>
บ้านได้มาปลูกกับใส่ที่เจ้าของ
อืม
แล้วก็ได้กินผลผลิตเจ้าของปลูกกับมือพร้อม
แม่น
โอ้ยเนาะครับเนาะนี่ก็คือความสุขของเฮาแล้ว
แม่นแม่น
ได้อยู่กับไร่กับสวนน้าครับบานสุดท้ายนี่น้าสิมีหยังอยากจะฝากบ่ครับผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรครับน้าบาน
โอ้ยบ่ฮู้แนวสิฝาก <laughs> แล้วแต่คนมัก <laughs> เออ
ครับผม
ใจมักก็เฮ็ดเอา
ครับ
เออแต่ศึกษาแหน่จักหน่อย
ครับ
อืม ใน YouTube ก็มีดอก
ตรงนี้ ครับ
เออ
เฮาก็คอยศึกษา
ก็ศึกษา
ไปนำเนาะ
มัน ซ้ำซื่อมันล่ะทุเรียนเรียนบ่จบดอก
โอ้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำน้าเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณน้าหลายๆครับที่ให้ชมสวนขอบคุณ
เออก็เบิ่งเอาว่าช่วงใดมันเป็นเพลี้ยเป็นอันนี้ก็สีตามนั่นล่ะ
ครับ
อืมช่วงใดสิใส่ปุ๋ยอิหยังใส่ปุ๋ยอิหยังก็ศึกษาเอา
ครับ
อืม
หรือว่าบ่เข้าใจเรื่องทุเรียนจังซี่ก็โทรมาหาน้าได้เนาะ
เออได้ได้ได้
มาแลกเปลี่ยนความคิดกัน
แม่นแม่น
ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดของน้าคืองามแท้จังซี่เนาะน้าเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เฮาก็ให้คำแนะนำหรือว่าอยากมาเบิ่งอยู่กับสวนก็ได้เลย
แม่น แม่นแม่นแม่น
ครับผมเพราะว่าแต่กี้ก็ปลูกทั้งมันแล้วก็เอาไอ้กล้วยมาสลับกันปลูกใส่เนาะน้าเนาะส่วนเฮาสิคุมื้อนี้ก็กลายเป็นมีแต่ทุเรียนเลย
แม่น แม่น
ครับ
เอากล้วยออกก็มีแต่ทุเรียน
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำน้าเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณน้าหลายๆครับที่ให้ชมสวนขอบคุณครับครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอเคครับ